เอาวันนี้ท่านผู้ชมนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้อาจารย์มาเยี่ยมถึงบ้านเลยอาจารย์โสพลแซ่เจงท่านก็จะมาแนะนำวิธีรักษาโรคนะครับ ซึมเศร้าให้เราได้รู้กันเนาะผมไม่ได้เป็นฮะอาจารย์เป็นนะหายเนาะเขาจะมาสาธิตว่าเขาหายเพราะอะไรท่านผู้ชมมาฟังกันครับ
ก่อนอื่นผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมและชาวโลกทั้งหลายนะครับ ผมเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ป่วยทางจิตเขาเรียกผู้ป่วยทางจิต ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะเขาเรียกผู้ป่วยทางจิตทางนั้นน่ะนี่ จำก็ไม่ค่อยได้มันแก่แล้ว นี่ เครียดผู้ป่วยทางจิตก็มีเครียดตื่นตระหนกฟุ้งซ่าน จิตกังวล ไมเกรนซึมเศร้าเพนิคทั้งนั้นเลยนะมาเขาเรียกมาทางจิตความคิด ทางแพทย์เขาเรียกว่า ป่วยจนเป็นแกนสมองทำงานผิดปกติ หรือเส้นสมองส่วนลึกทำงานผิดปกติ ซึ่งผมก็เป็นโรคนี้ด้วยแล้วก็ฟูทรมานยิ่งกระดูกทับเส้นอีกครับพ่อแม่พี่น้อง ยิ่งกว่า เป็นกระดูกทับเส้นยังไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตายเลยผม แต่ตรงนี้โอ้โห ทั้งปวดทั้งเจ็บเนี่ยโรคไอสารพัดที่ผมบอกมาเนี่ยเครียดตื่นตระหนกฟุ้งซ่านวิตกกังวลไมเกรนซึมเศร้าเพนิคเป็นหมดเวียนเวียนกันเป็นเลย แล้วก็ร้อนแสบร้อนไปหมดเลย กากระหม่อมนี่หนักตึงเลยแล้วก็แสบแสบ ในท้องนี่แทบจะไม่ทำงานแล้วกระเพาะแล้วกระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ไตเตยปอดตับหายใจติดขัด ใจเต้นเร็วมือสั่นใจสั่นยุกยิกยิกยิก ซึ่งผมก็พยายามรักษาทุกวิถีทางสามพงทางแพทย์อะไรต่ออะไรมาสารทิศ เปลี่ยนยาแล้วเปลี่ยนยาอีกกินแล้วกินอีกจนมาเจอสูตรที่เนี่ยที่จะต้องมาบอกว่าจะไม่บอกก็กลัว จะว่าจะไม่บอกนะเพราะกลัว เจ้ากรรมนายเวรจะเล่นงานผมอ่ะผมตรงเนี่ย เคยอาวุโสเขาเคยบอกว่า ถ้าไปช่วยเขาแล้วถ้าเขาไม่มีบุญแล้วเขาจะเดี๋ยวเขาจะเจ้าหนี้เขาจะมาทวงกับเราอะไรอย่างเงี้ย ก็มาคิดดูได้หมอผ่าตัดเขายังไม่กลัวเลยหมอผ่าตัดประชาชนหายแล้วจะไปกลัวทำไม ก็มีขั้นตอนดูว่าขั้นแรกที่ผมมาเจอจุดตรงนี้แล้วผมก็ไม่ได้แต่เจตนาจะเจอหรอก มันก็เหมือนกันกระดูกทับเส้นนะผมก็ไม่เจตนาจะเจอหรอกแต่พอมันเจอมาแล้ว กระดูกทับเส้นกระดูกทับเส้นต้นคอกระดูกทับเส้นข้อมืออะไรพวกนี้มันเจอมาแล้วก็ต้องบอกอ่ะวิธีก็อย่างนี้ก่อนเลย ที่ผมค้นเจอนะครับแต่คนอื่นจะเป็นไงผมไม่รู้ ลองไปใช้ดูขั้นอื่นก็มี แล้วต้องมาคลายตรงนี้ก่อนแกนสมองกับเส้นประสาทส่วนลึกทำงานผิดปกติตรงนี้ก่อนอย่างเช่นว่ากดทับเครียดจัดหรือว่ากดดันหรือว่าทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ ฝังลึกทั้งจิตใต้สำนึกอ่ะ นี่ผมจะทำให้ดูนะครับผมก็ทำอย่างนี้ผมจะทำสักสองครั้งแล้วค่อยไปโยกหัวทีหลังเนี่ยผมจะทำลักษณะนี้ครับ เฮ้ อีกสักพักนึงอีกครั้งหนึ่ง สองครั้งจะนั่งสักพักนึง แล้วค่อย ไปสายศีรษะ แต่ตอนนั้นผมไม่กล้าออกอย่างผมกลัวเขาจะว่าผมบ้า แต่ถ้าไม่ทำประกอบกันหมดก็มันจะช้ามันก็จะไม่สมบูรณ์ก็เอาออกแล้วตอนนี้ ถ้าคนเป็นใหม่ๆสายศีรษะก็ทำ ธรรมดาเงี้ยจะครึ่งชั่วโมงยังไม่มีปัญหาเลยเราไม่ต้องไปเหวี่ยงแรงหรอกเพราะเรายังไม่คล่องตัว เพราะเรายังไม่เคยไงเดี๋ยวจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะเคล็ดคอเคล็ดคอปวด ถ้าเคล็ดปวดก็พยายามเอา ไอ้น้ำยาหางหอมระเหยมาทามานวดอย่างเงี้ย แล้วออกร้องเพลงประกอบไปด้วยก็ได้อย่างเพลงไหนที่เราชอบหรือเป็นอัลบั้มเราก็ร้องตามเขาไปอย่างเงี้ย เราต้องพยายามช่วยตัวเองของเราให้มันคลายตรงเนี่ยแกนสมองทำงานผิดปกติกับเส้นประสาทส่วนลึกทำงานผิดปกติทางหมอเขาเรียกกันอย่างเงี้ยหมอเรียกอย่างนี่เรียกอย่างก็จำตะเภาเดียวกัน เกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับประสาทซึ่งผมก็ ช่างเขายังไงก็เรื่องของเขาเราก็มารู้ซะว่ามันทำงานผิดปกติกันแล้วเราจะทำไงให้มัน เป็นปกติก็คือ ทำเส้น ส่วนประสาทส่วนลึกเนี่ยให้คลายตัวหรือแกนสมองให้คลายตัว ทำยังไงก็อย่างเงี้ย
ตะโกนใส่กระบอก
เนี่ย ไม่ให้คนอื่นได้ยินกันตอนนั้นเขาจะว่าเราบ้า
ตะโกนสุดเสียงใส่
ให้เต็มซี่ออกมาเลยเหมือนอะไรที่มันอยู่ในก้นบึ้งของหัวจิตหัวใจคลายออกมาทะลุทะลวงออกมาอย่างเงี้ย
ประมาณว่าตะโกนให้สุดเสียงท่านผู้ชม
สุดเลยให้ถึงซี่ขึ้นสุด
ให้เข้าไปในกระบอกเนี่ย
กัน
เต็มที่ให้มันสุด
และแกไม่มานั่งให้เห็นมั้งค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรอันนี้ให้ผมให้อาจารย์ออกไง มันจะได้ชัดเจน
แล้วก็สายก็เหมือนกันแรกๆเราก็ต้องเอาแรงเราเอาพอสมควรนะอย่าไปสะบัดแรงเพราะมัน ถ้าเข้าที่เท่าทางมันก็ค่อยกลางๆจะทำเป็นชั่วโมงยังไม่เป็นไรผมทำโอ้ยกี่ชั่วโมงเนี่ยผมสะบัดแรงยังได้เลยเพราะมันชิน พอปวดขึ้นมาก็นวด
แล้วนี่ท่านผู้ชมถามแล้วต้องทำกี่ครั้ง
ก็เอา30ไปได้เอาไปได้หนึ่งไอ้เนี้ยโยกครั้งนึงก็หนึ่งสองเนี่ยหนึ่ง
เพราะ มันจะนับเป็นครั้งไม่ได้
สองสามสี่ห้าเงี้ยสัก 30ครั้งอย่างที่
อืม อืม
จ่าพันวิโรจน์เคยแนะนำจารย์โส
มันก็จะนับเป็นครั้งไม่ได้เนาะจะนับเป็นนาทีดีกว่าอาจจะ
ก็ยังไง
30 วินาที ประมาณ
มันจะ
1 นาที
ใหม่ๆไม่ไหวคงจะนานเกินเดี๋ยวคงไม่ไหว
ประมาณสัก15 วินาทีก่อนก็ได้
5 นาที
ไม่วิ
อ๋อวิอ๋อ
1 นาทีมันก็อาจจะนานเกินไปไหมครับ
นั่นแหละนั่นแหละ
เนาะก็ต้องทำสักลองดูท่านผู้ชมสัก 1 นาที
แล้วไม่ต้องเชื่อนะลองทำดูเดี๋ยวจะรู้เองเลยรู้เลย มัน อีกวันนึงจะส่งผลให้เราเห็นทันตาเลยแต่ตอนถ้าทำเนี่ยนะมันจะส่งผลนิดนึง
อืม
แต่ถ้านอนตื่นเช้ามาแล้วมันจะส่งผลเยอะเลยหนึ่งขั้นแรกเลยหิวอะไรอยากจะกินแหละเนี่ย
อืม อ๋อถ้ามันเห็นผลมันจะเกิดความหิวมาบ้าง
อยากหิวอยากกินไอ้สมัยไอ้ที่เราเคยกินไม่ได้ไอ้นอนไม่หลับอะไรพวกเนี้ยเอาละเริ่มหิวละ
อืม จะเป็นมากๆมันจะนอนไม่หลับมันก็ไม่หิวฮะ
เนี่ยไม่หิวมันจะมือ
อืม มันก็ไม่ง่วง
พอตรงนี้ปุ๊บมาเริ่มแล้วจะอยากกินแหละจะหิว
อ๋อจะเห็นผลตรงนี้ก่อน
เนี่ย
อืม
และไอ้ตรงนี้ก็ทำก็เอาก็3 เวลา4 เวลาซะก่อนนอนก็ได้ไม่ต้องไปทั้งวันเดี๋ยวจะ บางคนเขาอยากหายถ้าประชาชนบางทีอยากหายก็อยากเอาเป็นเอาตายอย่างนี้ไม่ได้
อืมมันเป็นค่อยไป
ไม่ได้ เพราะคนข้อต่อกระดูกต้นคอนี่มันรู้สึกมันจะอ่อนกับสันหลัง
อาจจะเคล็ดได้
สะบัดแรงไปอะไรไปมันจะไม่ดีกับสุขภาพเรา
อืม
เอาพอสมควรดีกว่า แต่ว่าเสียเงินไหมไม่ต้องเสียอะไรก็ไม่ต้องเสียเพียงแต่เราพิสูจน์และอย่างน้อยจะดีขึ้นเลยอย่างเช่นคนจะฆ่าตัวตายอย่าเพิ่งใจเย็น ให้ตะโกนอย่างเงี้ย2 ครั้ง3 ครั้งก็แล้วแต่แล้วมาสะบัดหัวเนี่ย และเดี๋ยวจะ เขาเรียกสติมันจะกลับมาเลย เดี๋ยวจะมีทางออกที่ดีขึ้นแต่คนที่ฆ่าตัวตายอย่าเพิ่งใจเย็นนี่ทำนี่ก่อน เอาไอ้ที่มันอัดเข้าไปในก้นบึ้งของหัวใจเนี่ยเอาไม้ออกมา ถ่ายเทมันออกมาแล้วก็สะบัด
ตะโกน
ตะโกนออกมาให้สุดเสียงให้เอาออกมาที่มันคาอยู่ในก้นบึ้งของหัวจิตหัวใจเราเนี่ย
อืม
ให้มันออกมา ทะลุทะลวงมันออกมาแล้วแต่จะมาทำอย่างนี้และสติอย่างนี้ก็เหมือนนั่งสมาธิอ่ะเพราะมันจะมาคิดเรื่องอื่นมันจะหมุนตรงหัวเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องไปคิดอย่างอื่นได้มันจะหมุนก็เหมือนนั่งสมาธิแต่นั่งสมาธิไม่อยู่แล้วคนที่เป็นอย่างนี้นะ
อืม
จิตไม่สงบพอที่จะนั่งได้หรอก
อืมต้องมีการสะบัดหน้าอย่างเงี้ยครับ
ต้องสะบัดเนี่ย จิตมันก็จะอยู่ตรงสะบัดอยู่เนี่ยมันก็ไม่คิดอะไรก็เหมือนนั่งสมาธิเหมือนกันที่คนที่ไม่เป็นอะไรเป็นโรคกันนะแต่คนเป็นโรคนี้นั่งไม่ได้ผมนั่งยังไม่ได้เลย
ใช่ มันมี
มันไม่มีอารมณ์นั่งก็แป๊บเดียวไม่ไหวคิดนู่นคิดนี่จะตายหรอกูจะรอดวะนี่มันคิดไปเรื่อยอ่ะ เนี่ย คิดส่วนใหญ่หนึ่งจะรอดหรือเปล่าวะ
อืม
ทั้งอยากฆ่าตัวตายแต่อยากรอด
แต่ที่มันจะฆ่าตัวตายเพราะว่าเรา
ทรมานเกิน
ทรมานปวดแสบปวดร้อน
เนี่ย ร่างกายเนี่ยเหมือนพิษเต็มไปหมด กินก็ไม่ยิ่งมากก็ไม่ค่อยจะย่อยกินน้อยก็ไม่ค่อยจะมีแรงมันก็ไม่อยากจะกินอยู่แล้ว แล้วมันแสบปวดแสบร้อนบูบวาบ
หายใจไม่เต็มปอด
ลมตีก็เป็นลมพิษ
อืมร้อนในเป็นไหม
แน่นบางทีก็ปวดโอ้
ร้อนในเป็นไหมครับ
โห
เต็มปาก
เช็คกันไม่ถูก
โอ้ร้อนในด้วย มันจะเป็นแผลพุพอง
กินเฉาก๊วยอย่างนั้น กินเกี่ยวกับไอ้พวกอะไรแก้ร้อนในอ่ะแตงกวา
อืม
มักแตงโมก็ถูกเนี่ย
มันดันออกนะครับจากภายใน
แล้วก็ไอ้อะไรนะ ยาเขียวตาไปอะไรพวกเนี้ย
ไม่อยู่
พยายามกินช่วยอ่ะ สุดๆอ่ะ เขาถึงอยากฆ่าเนี่ยผมก็ต้องรู้ตัวทำไมเขาถึงอยากฆ่าตัวตายเขาผมรู้แล้วอ่ะ
รู้
เรารู้ก็ทั้งว่าเขาเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายปวดจนตายคืออะไรเนี่ยปวดเหมือนมะเร็งขั้นสุดท้ายเลย
อืม
ผมไปถามคนเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายปวดยังไงอะไรไงเหมือนผมเป็นเลย
ปวดแสบปวดร้อน
ใจแทบขาดอ่ะบอกกับเมียเลยบอก แม่มึงเอ้ยฉันกลัวฉันจะทนไม่ไหวที่มันปวดอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ปวดกันแค่ตรงทับเส้นเนี่ยมันปวดหนักๆก็จริงแต่มัน ไม่ถึงก็จะขาดจะตายอย่างนี้มันใจจะขาดปวดใจจะขาดโอ้โห ถึงรู้แล้วคุณเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายปวดใจจะขาดขนาดฉีดมอร์ฟีนแล้วก็ยังเอาไม่อยู่ เนี่ยผมที่ผมเป็นมานะจริงๆเรื่องจริงที่พูดมานี่
โรค โรคซึมเศร้าอันตราย
ถึง แล้วผมก็เคยเป็นตอนนั้นก็เป็นก็ไปหาหมอก็เห็นมีทั้งผู้ใหญ่มีเด็กมีวัยรุ่นแต่โดยมากจะผู้ใหญ่เยอะ เด็กก็จะเยอะกว่าวัยรุ่นแค่นั้นแหละ
โรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับ โอ้
ไม่ใช่ซึมเศร้าโรคอะไรเกี่ยวกับสมองเนี่ยเขาเรียกผู้ป่วย ทั้งจิตเนี่ย
มีจิต
หลากหลายบางคนก็หูแว่วบางคนก็เพ้อเจ้อบางคนก็ หวาดระแวงบางคนก็นอนไม่หลับบางคนก็ปวดหัวข้างนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
มันเป็นกันไปต่างๆนะที่ไม่ค่อยจะเหมือนกันนะเท่าไหร่บางทีก็เหมือนกัน เขาก็จะถามเลยว่ามีอยากฆ่าตัวตายไหมหูแว่วไหมหลอนไหมอะไรพวกเนี้ยก็ถามหมอไปแต่ละครั้งก็นั่นอ่ะ
โอ้
ก็ถึงว่ามันอันตรายมากนะโรคเนี้ย ยิ่งกับโรคทับเส้น ผมเจอมาแล้ว แล้วคุณก็ทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณก็รู้เองอะว่าคุณจะ
เนี่ยหลายคนก็อยากรู้ว่าเกิดจากอะไรเนาะ
เคลื่อนนี่ไง
เกิดจากอะไรโรคซึมเศร้า
โรคซึมเศร้าเกิดจากหนึ่งผิดหวัง โดนกระทำ แล้วก็อะไรล่ะเสียหายที่เรารับไม่ได้มันเยอะเกินไปอะไรพวกนี้
ความสูญเสียที่รับไม่ได้
บ้าน ข้างหลังโดนน้ำท่วมตีปรับไปเลยอย่างเงี้ย
ไฟไหม้บ้าน
หรือลูกตายผัวตายเมียตายญาติตายหรือจะเป็นคนที่เราชอบตายหรือจะเป็นทรัพย์สินหมดตัวเลยอะไรพวกเนี้ยเจ๊ง ขึ้นตรงขึ้นศาลอะไรพวกนี้ เนี่ย รถชนเนี่ยพิการอย่างเงี้ยรับไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม เกิดจากความผิดหวัง
เนี่ยตรงนี้แหละทางจ้างจิตใจเนี่ยผมก็ต้องให้ตะโกนนี่ก่อนเนี่ยไม่กล้ากลัวทั่วบ้าครั้งนี้ต้องเอาแหละเอาออกคือ
<laughs> มันเป็น
ผมมันมีส่วนนะไอ้ตรงเนี้ย
ใช่มันเป็นวิธีรักษาส่วนบุคคลแล้วเราก็ทำสำเร็จ แล้วก็มันเห็นผลนะเนาะเราทำแล้วมันเห็นผล
ก็ลองทำดูดิเดี๋ยวก็รู้เองว่าดีไหมอ่ะเดี๋ยวก็จะทำต่อเนื่องไปเรื่อยเอง
อืม
ถ้ามันดีแล้วเดี๋ยวคุณก็ทำต่อไปเรื่อยแต่ก่อนจะฆ่าอย่าทำตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งฆ่าทำตรงนี้ก่อน
อืม
ถ้าคนเป็นน้อยก็ทำได้ไม่มีปัญหาหายง่ายหายไวเลยกินยาก็กินซ้ำไปเดี๋ยวก็หายแล้วยาก็ถ้าดีขึ้นลดอย่างลดพอลดตัวสุดท้ายก็ลดแล้วก็ลดเลยลดไปแล้วก็กินต่ออีกลด
อืมอย่างเงี้ยนะ
ทำต่อเนี่ย
งั้นท่านผู้ชมที่แบบว่าทำงานแล้วก็เครียดจากงานหรือว่าโดนกดดันจาก
เออ
อะไรก็ตามอ่ะพอมันเกิดความเครียดซ้ำๆซากๆเนี่ยลองใช้วิธีนี้ดูนะผู้ชมลองตะโกนใส่
เก็บโจทย์ต่างๆนานาเนี่ย ลอง
กระบอกอะไรสักอย่างให้มันคนไม่ได้ยินเสียงเรานะแต่เราได้ตะโกนไปจนสุดปลายเสียงเราแล้วสัก 2-3 ครั้งนะมันจะโล่งอย่างที่อาจารย์ทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ
แล้วก็ไม่ค่อยมาสั่นหัวสั่นศีรษะ
แล้วค่อยมาส่ายศีรษะส่าย
พอสั่นศีรษะมันเคล็ดมันยอกมันนวดหรือร้องเพลงมั่ง
บางคนเอ๊ะส่ายศีรษะมันช่วยอะไรคือมันจะช่วยทำให้เรานั้นต่อสู้กับความคิดนะครับเพราะความคิดของเรามันจะไหลเนาะมันแล่น
ใช่แล้วทำให้แกนสมองอ่ะคลายตัว แกนสมองคลายตัวหรือประสาทส่วนลึกคลายตัวกันนี่แหละพอคลายตัวแล้วไอสารที่ทำลายสุขภาพมันก็จะไม่ค่อยอ่านมาทำลายเรา แล้วก็พยายามออกกำลังกายแล้วก็ร้องเพลงมันจะมีสารอะไรที่ทำให้สดชื่นน่ะ
สารอินโดฟินครับ
แน่ๆไอสารทำสดชื่นมาแก้ช่วยกันอะไรกัน เราต้องช่วยตัวเองให้มากๆอะเราเป็นโรคนี้เดี๋ยวฆ่าตัวตาย
ใช่เพราะคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยสมองแกนกลางส่วนลึกมันจะเสียท่านผู้ชมเอ็นมันจะหด
ทำงานเพื่อแน่ๆเส้นมันจะหดแล้วก็ทำงานผิดปกติ
พอเอ็นหดปุ๊บ มันจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมาเนาะ
ไม่หยุดไม่หย่อน
ไอสารตัวนี้มันทำให้ร่างกายแย่นะครับทำให้เป็นโรคนู่นโรคนี่ทำให้
ไปได้ทุกโรคกันที่อ่านให้ฟังเนี่ย
โอ้เยอะไปหมดอ่ะ
เครียดตื่นตระหนกฟุ้งซ่านวิตกกังวลไมเกรนซึมเศร้าเพนิคเป็นให้หมดเลย
ถ้าใครเป็นแรกๆเนี่ยเครียดมันถึงจะหลั่ง แต่ถ้าเป็นหนักหนักหนักอ่ะไม่เครียด
ไม่เครียดกันหลัง
ไม่เครียดก็หลั่งครับสารเนี่ยสารอะดรีนาลีน
ไม่เครียดมันก็เป็นอย่างอื่นที่ทำให้เราต้องเครียด ปวดท้องปวดหัวปวดแข้งปวดขาปวดอะไรเข้ามาไม่รู้แสบปวดแสบปวดร้อน
ง่ายๆถ้าเกิด
ท้องอืดท้องเฟ้อ
ใครเป็นหนักนะแค่มีอะไรเข้ามาในหัวนิดเดียวอ่ะมันก็จะ
ปื๊ดเลย
ไปเลยนะปืดขึ้นเลยหลั่งสารออกมาทันที
เปรียบเหมือนแผลที่เป็นสะเก็ดสะเก็ดปุ๊บก็เลือดพุ่งถ้าเราไม่มีสะเก็ดลึกสะเก็ดไงก็ไม่เลือดไม่พุ่งเนี่ยมันเปรียบเทียบ
ประมาณนี้นะครับ
น่ากลัวมาก
วิธีรักษา
ผมว่าจะไม่ออกเลย <laughs> ออกคลิป
แล้ววิธีรักษามันก็จะอย่างที่เห็นนะครับ
ผมกลัวเขาจะหาว่าบ้า
มี 2วิธีเนาะมี2ขั้นตอน
สามด้วยร้องเพลงด้วยนะ
เอา3ขั้นตอนนะ1ตะโกนสุดเสียงในกระบอกนะฮะ
เอาระบายออกมาก่อน
บอกอะไรก็ได้ โดยที่คนอื่นไม่ได้ยินเราจะได้ยินนะครับจนสุดเสียงนะครับสัก
ระบายออกมา
2-3 ครั้ง
ใช่
จากนั้นเราก็มาส่ายศีรษะครับ
สองสายศีรษะ
2นะครับส่ายศีรษะส่ายไปนานแค่ไหน
ถ้ามันเจ็บมันปวดแล้วก็มาร้องเพลง
ถามว่านานแค่ไหนก็แล้วแต่เราพอใจเนาะคือแบบเราทนได้เราก็ส่ายไปนะครับประมาณสักนาที2นาทีก็แล้วแต่ถ้ามันรู้สึกจะเคล็ดเราหยุดก่อน
หยุดแล้วมานวดมาเฟ้นของเราเนี่ยไม่ต้องไปตึงเกินพระเจ้าจะสอนให้เดินสายกลางเลย
ไม่ต้องไปเข้มงวดกับมันแบบโอ้ทำทั้งวันเนี้ยมันจะเคล็ดนะ
ไปเอาตายไม่ต้องอยากหายถึงขนาดนั้นค่อยๆเป็นค่อยไป
ส่วนวิธีที่3ข้อที่3ก็คือการร้องเพลงครับใช้เขาเรียกว่าดนตรีบำบัด
ร้องเพลง ออกกำลังกายอะไรพวกนี้
นะครับก็พยายามร้องเพลงแต่ไม่ใช่ร้องไปเรื่อยเปื่อยนะครับร้องโดยใส่อารมณ์เข้าไปนะให้เรารู้สึก
ใช่แล้วจิตเราจะไม่คิดเรื่องอื่นเลยเพราะเราใส่อารมณ์อ่ะ
ให้อินไปกับเนื้อเพลงนั้นๆเพลงอะไรก็ได้ครับท่านผู้ชมให้มันรู้สึกว่าอินเข้าไปแล้ว
อย่างผมจะ sample ร้องให้ฟังกันแหละ
เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ <laughs> เพราะมันเป็นเพลงอะไรก็ได้ท่านผู้ชม
ไม่ร้องนั่นก็ไม่ร้อง เราอะไรกัน
ให้เราร้องแล้ว
เทคนิคใช้ใส่เทคนิคแล้วอื่นๆเข้าไปมันจะไม่ทำให้เราไปคิดอย่างอื่นแล้วมันจะมุ่งที่ตรงเพลงเนี่ย
ก็สามขั้นตอนนะครับ
สามขั้นตอน
1ตะโกนสุดเสียงในกระบอกเก็บเสียงนะครับ
ระบายออก
2-3 ครั้ง แล้วก็ ข้อที่2ก็ส่ายศีรษะครับส่ายหน้าเนาะแล้วแต่เราพอใจนะอย่าส่ายจนเราเจ็บปวดนะครับส่ายให้เรารู้สึกดีนะครับ
เท่าที่พอจะรับไหวไม่ต้องแรง ไม่ต้องสะพัดอย่างนี้ ไม่ต้องถึงขนาดผมนี้ผมมันชินแล้วผมนี่
อันนี้เขาชินแล้วแบบ
ชินแล้ว
อาจารย์ทำจนชินเนาะใครเห็นก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันจะไหวหรือว่ามันได้นะครับแล้วก็อันที่สามก็ร้องเพลงเนาะ ใช้อารมณ์ของเราในร้องเพลงให้อินไปกับเพลงนะครับ
เนี่ยง่ายๆเนี่ย3ขั้นตอน
3 ขั้นตอนทำทุกวันไหม
ก็ดีอ่ะถ้าหายก็ไม่ต้องไปทำ
ถ้าทำทุกวันได้จะดี ทำทุกวัน
ถ้าไม่เป็นหายแล้วก็ไม่ต้องไปทำครับอยู่เฉยๆถ้ามันรู้สึกว่าใกล้จะหายเอาซ้ำให้มันหาย
อันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะอยากจะเห็นอาจารย์ส่ายหน้าอีกครั้งหนึ่งเริ่มจากยังไงก่อนอะไรเงี้ยเนาะอาจารย์ดูนะครับว่าเริ่มนะครับมันก็ทำยากนะ
ได้ เนี่ยขั้น เอาขั้นแรกขั้นต่ำเบาๆก่อน
เบาๆ
เราจะทำอย่างเงี้ย ไปชั่วโมงยังไม่มีปัญหาเลยผม
อันนี้เราจะเพิ่มความเร็วเข้าไปนะครับถ้าเราชิน
ถ้าเขามั่นใจแล้วก็ดีขึ้นหน่อยแล้วก็เอาละ
เพิ่มความเร็วเข้าไปครับ ไอ้ตรงนี้ที่อาจารย์ทำเนี่ยมันจะทำให้สมองเราไม่คิดเพราะคนที่เป็น
เส้นดังกุบกับกุบกับกุบกับลั่นในสมองนู่นในระหว่างใจเนี่ย
เส้นจะลั่นด้วย
ลั่นลั่นก๊อบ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 ขึ้นมา บนสมองเลยเนี่ย
เพราะว่าไอ้โรคซึมเศร้ามันสู้กันด้วยความคิดนะท่านผู้ชมคือสมองมันจะคิดแต่มันลั่นมันไหล
บน มันจะก๊อบก๊อบก๊อบลั่นมาถึงเอแล้วเขาเรียกว่า กระหม่อมเลย ตอนนี้แรง
เนี่ยครับพอเราส่ายปุ๊บ ความคิดมันจะไม่มีครับท่านผู้ชม
จะคิดได้ยังไงอย่างเงี้ย
มันคิดไม่ได้
เราลองคิดดูเลย
มันคิดไม่ออกครับตอนนี้มันก็อยู่กับการส่าย ศีรษะ
คิดก็ไม่ออกและจะปรับแกนสมองให้ทำงานคลายตัวให้คลายตัวไม่ต้องมันดึง
คือไอ้เส้นสมองที่บอกที่ตอนมันหดตัวมันเครียดใช่ไหม
ให้คลายออกมา
มันจะคลายครับ
หรือเส้นประสาทส่วนลึกนะให้คลายออกมาเพราะหมอเขาเรียกสองอย่างผมก็เรียกทั้งสองอย่างเนี่ย
อ๋อ มันก็จะคลายตัวครับ
แกนสมองทำงานปกติกับเส้นสมองส่วนลึกเส้นประสาทส่วนลึกทำงานผิดปกติเขาเรียกกันสองอย่างก็เรียกสองอย่างเนี่ย
คือถ้าแก้ถูกจุดเนี่ยผมเชื่อว่าได้รับชีวิตใหม่แน่นอนถ้าแก้ไม่ถูกจุดเราก็จะดำดิ่งนะท่านผู้ชมกินแต่ยากินแต่ยาตายพอดี
ลองดูได้เลย
เป็นโรคอะไรกระเพาะด้วยเป็นไตด้วยเนาะมันกินยาเยอะ
มีสิทธิ์เป็นนี่ด้วย เส้นหลอดเลือดเส้นหัวใจตีบ หรือไม่ก็อะไรลิ้นหัวใจรั่วเพราะอะไรประสาทตรงเนี้ยไปบีบหัวใจทำหัวใจเต้นเร็ว
อ๋อ
พอเต้นเร็วตอนนี้น้ำเลือดมันไม่ค่อยมีอ่ะไปด้วยเต้นเต้นอย่างเดียวแต่เลือดไม่ค่อยมีมันก็จะทำให้ตีบได้ หรือทำให้ลิ้นหัวใจรั่วก็ได้ด้วยโอ้โหอันตรายเยอะแยะ
อันตรายจริงๆนะครับ
อันตรายมากๆเยอะแยะหมดเนี่ยทำตรงนี้แล้วเรื่องมันจะปรับสมดุลของสมองเราเนี่ยเหตุมันมาจากสมองเนี่ยให้แกนสมองเนี่ยคลายตัวหรือทำงานปกติ ไม่ต้องผิดปกติให้ทำงานเป็นปกติหรือ เส้นสมองส่วนลึกทำงานผิดปกติ คลายตัวให้ปกติ พอมันตึงพอมาทำให้ไม่ปกติเนี่ยเพราะมันตึงเนี่ย
เพราะมันตึงมันหดมันก็เลยทำให้สมองเรา
มันหด
ไม่ปกติครับแล้วก็หลั่งสารที่ทำลายร่างกายเราออกมาด้วยแต่แล้ว
ถ้าทำสามอย่างนี้นะรับรองได้เลย
เส้นมันก็จะคลาย
ตัวเองจะยกนิ้วเองอ่ะผมไม่ต้องยกให้เดี๋ยวเขาตัวเองสุดจะได้ใช้ได้ ยาไม่ต้องเสียเงินก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องกินไม่ต้องฉีดไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องผ่าตัด
ในโรคซึมเศร้ามันมีหลายระดับนะครับท่านผู้ชม
ใช่
ถ้าเป็นระดับรุนแรงนี่คือไม่รู้จักคำว่าง่วงแน่นอนแล้ว
แน่แน่แน่นอน
ไม่ต้องนอน
แน่นอน
หาวเท่าไหร่ก็ไม่นอน
ไม่ทาง
โอ้น่ากลัวท่านผู้ชม
ไม่มีทาง
เพราะคนเราถ้าไม่นอนมันต้นแน่นอนแล้วร่างกายมันก็จะเสื่อมอย่างไวเลยนะ
โอ้โหแน่นอน ถึงว่าโลกนี้มันยิ่งกับกระดูกทับเส้นอ่ะ
แหมใครที่เจอวิธีรักษานี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ
เนี่ยไปแพ้เขาเรียกแชร์ต่อโยงญาติถ้าเราไม่เป็นก็ญาติเป็นก็เอาเลยนะ
อืม
ของง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องลงทุนเนี่ยและไม่มีตายผมทำให้ดูแล้วเนี่ยถ้ามีเส้นหรือแสแตกผมก็ไม่กล้ามาออกหรอกตะโกนเนี่ยเหมือนกันเนี่ยนิกแล้วพี่เอามาตะโกนดีหรือเปล่าเนี่ยเขาว่าเราบ้าเลยคือเขาไปตะโกนก็เส้นแตกทำไงเราก็ต้องตะโกนแล้วตะโกนอีกว่าเส้นแตกไหมเหมือนหนูลองยาก่อนนะ ถ้าเส้นแล้วตะโกนแล้วเส้นมันแตกแล้วมันจะปวดหัวใจเราก็ไม่กล้ามาบอกพี่ประชาชน
อืม
เดี๋ยวจะเป็นบาป
อืม
นี่ก็ลองมันจนมันหมดมันไม่เป็นไรเอาอีกทีก็ได้เนี่ย
ดูอีกทีท่านผู้ชม ตะโกนสุดเสียงนะครับ โหจนสุดเสียงจริงๆอ่ะ
เอาให้ก้นบึกออกมาให้หมด
ประมาณสัก 2-3 ครั้งนะเนาะก็จะรู้สึกโล่ง
เนี่ยโอ้โหจะล่องจนว่า
มันก็เหมือนกับเรา
สติจะเกิดมาจะมาเลย
มันจะคล้ายๆเหมือนกับเราไปตะโกนแถวชายน้ำ
ปล่อยอะไรออกมาออกไป
หรือว่าบนหน้าผาดังๆเนี่ยเนาะมันก็โล่ง
ให้มัน แต่ตอนนี้คนมาเนี่ยสบายโล่งเลยจะโล่ง ลองนี่ เดี๋ยวลองกันเลยสิเดี๋ยวนี้ถ้าใครดูคลิปก็ลองเลยจะไม่ยากอะไรตะโกนเนี่ย
ลองได้นะผู้ชม
ลองได้นี่
ไม่เสียเงินไม่เสียหายครับ
แล้วจะบอกว่าโอ้โห แต่เริ่มแรกไม่กล้าออกนะ ออกจากสายศีรษะ เอ๊ะเดี๋ยวเขาจะว่าไม่ยัง แต่เอ๊ะมันก็เกี่ยวกันนะ สายศีรษะก็ได้อย่างเดียวก็ได้แต่อย่างนี้ถ้ามันอยู่มันจะโล่งก่อน เดี๋ยวโอลองเลยเดี๋ยวคลิปจบโอลองเลย
มันจะทำให้เราไม่เครียดก่อนนะเพราะฉะนั้นวิธีนี้ผมว่ามันก็ดีนะสำหรับท่านผู้ชมที่ทำงานออฟฟิศหรือทำงานอะไรที่มีลูกน้องมีเจ้านายแล้วมันกดดันมากๆเนาะเข้าห้องน้ำไปเลยครับท่านผู้ชมมันก็บอกเนี่ยไปอันมันก็แหกปากตะโกนสุดเสียงเลย
เนี่ยผมลองแล้ว
<laughs> ผมว่าโล่งมา
ผมลองจนมั่นใจแล้วว่าประชาชนทำแล้วไม่เป็นอะไรอันตรายแน่นอน
ครับ
ส่ายหัวก็เหมือนกันไม่เป็นอันตราย
ครับ โอเคเลย
ก็แค่นี้เนาะ
ผมว่า เป็นวิธีที่ดีเนาะท่านผู้ชมไม่เสียเงินสักบาทแล้วก็สามารถทำเองที่บ้านได้เลยนะลองดูท่านผู้ชมผมคิดว่าน่าจะดีต่อท่านผู้ชมนะครับยังไงก็อยากให้ท่านผู้ชมนั้นลองทำดูก่อนเนาะดีไม่ดียังไงเนี่ยเราเป็นคนพิสูจน์เองถูกไหม
ใช่ใช่
เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเองนะครับไม่ต้องไปเชื่อใครทั้งนั้นนะเชื่อตัวเราเองก่อนว่าเราจะลองเชื่อในสิ่งที่เราเห็นไหมนะครับแล้วลองทำดูลองพิสูจน์เขาเรียกว่าพิสูจน์เนาะ
ใช่ พิสูจน์เลยไม่ต้องเชื่อพิสูจน์ด้วยตัวเราเองไงเนี่ยไม่อันตรายผมก็ทำให้ดูทุกอย่างไงใส่หัวแรงๆก็ทำให้ดูทุกอย่างเลยทุกขั้นตอน
ผมว่าน่าจะเป็นผลดีนะครับกับผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้านะครับเนาะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์โสพลแซ่เจงครับแม่ที่มีบรรยายให้เราแล้วก็นำวิธีดีๆมาบอกกับพวกเราเนาะ
ครับ ขอให้ประชาชนทั้งหลายและชาวโลกทั้งหลายหายจากโรคนี้ด้วยเถอะโอ้โหเหลือเกินสุด
นะ
วันที่สุดของที่สุดโลกเนี้ยเขาเรียกผู้ป่วยทาง
อย่าลืมนะ ช่วยกันกดแชร์ส่งคลิปนี้ตรงมายังผู้ป่วยเยอะๆหน่อยนะช่วยกันกดแชร์ไปนะครับมันจะได้
ความคิด ใช่ เร็วๆยิ่งดี
เขาโชคดีใครเห็นก็โชคดีคนส่งก็ได้บุญด้วยเนาะก็ได้ทั้งสองฝั่งเนาะวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับกับอาจารย์โสพลแซ่เจงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ